คันเนี้ยแค่ สามสิบสี่จุดเก้า ล้านบาทเองค่ะ เราคบกันตั้งสามเดือนนะที่รัก จิ๊บอยากได้คันนี้อ่ะ
ไม่ใช่นี่ผมจะมาดูรถหรูแบบนี้ได้เนี่ยนะครับ
เราเลิกกันเถอะค่ะ
เพราะมึงพูดจาแบบเนี้ยแฟนกูเลยทิ้งกูไป
ที่รักคะ เป็นไงคะ ที่รักชอบคันนี้ไหมอ่ะ
อืม ก็สวยดีนะ
ว่าแล้วว่าที่รักต้องชอบคันนี้เหมือนกับเขาแน่เลย เนี่ย ไปดูราคามาแล้วนะคะ คันเนี้ยแค่ สามสิบสี่จุดเก้า ล้านบาทเองค่ะ
สามสิบสี่จุดเก้าล้าน เองเหรอ
ใช่ค่ะ
อืม
ที่รัก จิ๊บอยากได้คันนี้อ่ะ ที่รักซื้อคันนี้ให้หน่อยนะ เนี่ย มีแค่คันเดียวเลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งอ่ะ สีก็สวยถูกใจมากๆเลยอะค่ะ
แต่ สามสิบสี่จุดเก้าล้าน ผมว่ามัน มันแพงไปนะคุณ
ที่รัก แพงตรงไหน ราคาแค่นี้เอง แค่เนี้ย ขนหน้าแข้งที่รักไม่ร่วงหรอก ซื้อให้เขาได้สบายอยู่แล้วใช่ไหม
ผมว่า ราคามันแรงไปอะคุณ คุณลองดูรถคันอื่นก่อนไหมลองดูเบนซ์ก่อนไหมคุณเผื่อคุณชอบ
นี่อะไรกันน่ะ ไหนคุณบอกว่าจะตามใจจิ๊บไง จะซื้อรถให้เป็นของขวัญครบรอบสามเดือนไงคะที่รัก แล้วคุณให้จิ๊บไปดูเบนซ์น่ะเหรอ จิ๊บไม่ได้อยากได้เบนซ์นะคะ จิ๊บอยากได้เฟอร์รารี่คันนี้มากกว่า มันเหมาะกับความรักของเราไงคะที่รัก นะ แค่สามเดือน ราคาแค่นี้คุณซื้อให้สบายอยู่แล้ว เราคบกันตั้งสามเดือนนะที่รัก
ผมว่าราคามันแรงไปนะคุณ
นี่คุณกำลังจะดูถูกความรักของจิ๊บเหรอคะ ราคาแค่นี้เอง บริษัทคุณมีเงินตั้งมากมายอ่ะ ธุรกิจคุณก็กำลังไปได้ดี ทำไมคุณจะซื้อให้ฉันไม่ได้อ่ะ หรือว่า คุณอยากให้ฉันกลับไปนั่งรถเมล์ นั่งรถไฟฟ้าลำบากลำบากเหมือนเดิม คุณไม่รักจิ๊บหรอคะ
ผมก็รักคุณที่รัก ผมก็จะซื้อรถให้คุณนี่แหละ แต่ผมแค่อยากให้คุณดูคันอื่นก่อนไหมที่นี่มีหลายคันเลยมีทั้งเบนซ์มีทั้งบีเอ็มเผื่อคุณชอบคันอื่นไง
ฉันดูคนอื่นหมดแล้วอะฉันไม่ชอบอะค่ะที่รัก ฉันชอบคันนี้แค่คันเดียว เดี๋ยวที่รักลองไปเดินดูรอบๆรถอีกรอบหนึ่งดีไหมที่รักจะได้ตัดสินใจได้ยังไง คุณลองนึกดูสิคะ ถ้าเราไปสวีทกันสองคนน่ะ คันเนี้ยเปิดประทุนได้ด้วยนะ โรแมนติกสุดๆเลยอะนะ ไปไปเดินดูรอบๆก่อนปะ เผื่อจะได้ตัดสินใจที่รักจะได้ซื้อคันนี้ให้เขาไงเนี่ยดูสิสวยมากเลยนะคะเห็นไหม ถ้าขับคันเนี้ยไปไหนมาไหนอ่ะก็ต้องมีแต่คนมองแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะ เพื่อนๆก็ต้องอิจฉาจิ๊บแน่ๆเลยที่มีแฟนดีแบบเนี้ยออกรถหรูให้อ่ะค่ะ นะที่รักนะ ซื้อให้แค่คันเดียวเอง
ไป Just one for the money, two for the show. ชีวิต
เป็นอะไรกูเนี่ย
กูเป็นเอลวิส พอดีกูเพิ่งออกจากโรง <laughs> อิน เฮ้ย ผมไม่คิดเลยนะครับว่าคนอย่างคุณเนี่ยจะมา ดูรถที่เต็นท์นี้ได้ด้วย
ทำไมอ่ะ คนอย่างกูจะมาดูรถหรูแบบนี้บ้างไม่ได้เหรอ
มันก็ไม่ใช่ไม่ได้หรอกครับมันก็ดูได้แต่คุณน่ะ ใช้หนี้ผมหมดแล้ว นี่คุณเป็นหนี้ผมอยู่ ห้าล้านแต่คุณกลับไม่ใช้หนี้ผมแต่มาดูรถหรูแบบนี้ได้เนี่ยนะครับ อ๋อแปลว่าคุณมีเงินแล้วล่ะสิครับแบบนี้ถ้ามีเงินแล้วแบบนี้ก็แปลว่าใช้หนี้ผมได้แล้วสิครับ
ไอ้อาจ กูติดหนี้มึงแค่ห้าล้านมึงต้องมาทวงกูถึงตรงนี้เลยเหรอวะ
ผมก็ไม่ได้อยากจะมาทวงถึงที่นี่หรอกนะครับคุณนายเพียงแต่ว่าพอดีผมมาดูรถคันนี้สักหน่อย ว่าจะซื้อไปขับเล่น แล้วผมก็บังเอิญมาเห็นว่าคุณพาใครมาดูรถคันนี้ เฟอร์รารี่ซะด้วยโอ้โห นี่ไม่ธรรมดานะครับแปลว่าคุณมีตังค์แล้วล่ะสิครับ แบบนี้ก็ควรจะต้องใช้หนี้กันก่อนหรือเปล่า นี่คุณพาใครมาด้วยล่ะเนี่ยมาสาวน้อย นี่แฟนคุณหรือเปล่า
ใช่ ฉันเป็นแฟนกับคุณไอซ์
ถ้าเป็นแฟนกันแบบนี้ก็แปลว่า ร่วมกันรับผิดชอบได้นะสิครับ ถ้าร่วมกันรับผิดชอบได้อย่างนี้ก็คุณผู้หญิงครับ
รับผิดชอบ คุณจะให้ฉันรับผิดชอบอะไร ฉันเป็นแค่แฟนของคุณไอซ์เราสองคนยังไม่ได้แต่งงานกันสักหน่อย คุณจะมาให้ฉันรับผิดชอบอะไรได้ยังไง
ก็ผมเห็นว่าคนเป็นแฟนกันมันก็เป็นคนรักกันไม่ใช่เหรอครับ มีทุกข์ร่วมเสพมีสุขร่วมต้าน
มีสุขร่วมเสพมีทุกข์ร่วมต้าน
อ๋อ เออนั่นแหละ เอาเป็นว่านั่นแหละครับมันก็ต้องร่วมกันแชร์ลิงและแบ่งปันกันดังนั้นคุณพอจะมีให้ผมสักห้าล้านไหมครับ
คุณจะบ้าเหรอ เงินตั้งห้าล้าน คุณจะให้ฉันไปหาให้จากที่ไหน และอีกอย่างหนึ่งอ่ะใครเป็นคนก่อหนี้คุณก็ไปเก็บกับคนนั้นเองสิฉันไม่เกี่ยวอะไรด้วยทั้งนั้นแหละ อีกอย่างฉันเพิ่งเจอคุณครั้งแรกคุณจะมาขอเงินฉันแบบนี้ง่ายๆได้ยังไง ฉันไม่ให้คุณหรอก
ไอ้อัด เรื่องนี้เดี๋ยวเราค่อยคุยกันทีหลังได้ป่าวะ กูเป็นหนี้มึงแค่ห้าล้านเองนะเว้ยเราก็เป็นเพื่อนกันมานานกูไม่หนีมึงไปไหนหรอก อีกอย่าง จิ๊บเขาก็เป็นแฟนกูเขาไม่เกี่ยวอะไรด้วยกับเรื่องนี้
อ๋อก็จริงอยู่ที่มึงกับกูเป็นเพื่อนกันมานานแต่ตอนเนี้ยมึงติดหนี้กูมานานแล้วนะ แล้วเมื่อไหร่มึงจะจ่าย
คุณคะ นี่คุณติดหนี้ไอ้หน้าหนวดนี่จริงๆเหรอคะ แต่ไหนคุณบอกว่าบริษัทคุณออกจะร่ำรวยมีกำไรออกจะเยอะแยะมากมายไงคะคุณไปติดหนี้เขาได้ยังไงอะ
มันมีช่วงที่บริษัทผมมีปัญหานิดหน่อย ผมเลยต้องยืมมันก่อน
แต่เดี๋ยวคุณก็ได้กำไรกลับมาเหมือนเดิมใช่ไหมคะหนี้แค่ห้าล้านเนี่ยคุณจ่ายได้อยู่แล้วใช่ไหมบริษัทคุณมีกำไรทุกเดือนเลยนี่
แม่สาวน้อย นี่คุณหวังว่าธุรกิจของแฟนคุณจะกลับมาดีอีกเหรอครับเขาติดตัวแดงมาหกเจ็ดเดือนแล้ว โอ้ ผมไม่ยาก
นี่จริงเหรอคะ แล้วแล้วทำไมคุณไม่บอกฉันล่ะคะ ว่าบริษัทคุณติดลบตั้งหกเจ็ดเดือนกำลังจะล้มละลายอ่ะนี่สามเดือนที่เราคบกันมาคุณหลอกฉันตลอดเลยเหรอ ถ้าคุณโกหกหลอกลวงฉันแบบเนี้ยความรักของเราก็คงจะไปต่อไม่ได้แล้วแหละเพราะฉันก็ไม่อยากทนอยู่กับคนที่ไม่มีอันจะกินแบบคุณหรอกนะ ยังไงฉันก็ไม่ยอมปล่อยให้ชีวิตของฉันต้องมาลำบากแน่นอนฉันว่า เราเลิกกันเถอะค่ะ
ที่รัก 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 เนี่ยมันเป็นเพราะมึงอ่ะ เพราะมึงพูดจาแบบเนี้ยแฟนกูเลยทิ้งกูไป
โอ้ย ก็กูบอกมึงแล้วใช่ไหมว่าผู้หญิงคนนี้มันไว้ใจไม่ได้ กูให้มึงดูผู้หญิงแล้วมึงดูดีๆหน่อย เนี่ยเตือนมึงตั้งหลายรอบแล้วว่าไอ้คนเนี้ยมันไว้ใจไม่ได้มันจะมาปอกลอกมึงแล้วเป็นไงสุดท้ายเป็นไง
จริงอย่างที่มึงว่าแหละ
เอ้ย เฮ้ยเป็นไรวะดูเครียด
กูว่ากูรักคนคนหนึ่งว่ะ
รักใครวะ
ก็คุณจิ๊บไง
คุณจิ๊บแฟนใหม่มึงอะนะ
เออ นี่พรุ่งนี้ครบรอบที่กูคบกันสามเดือน กูกะว่ากูจะออกรถให้เขาสักคัน
ออกรถ
เออ กูไม่อยากเห็นเขาลำบากอ่ะ กูได้ยินเขาบอกมาว่าเวลาเขาไปทำงานเขาต้องนั่งรถเมล์ไม่ก็รถไฟฟ้า กูเลยอยากให้เขาขับรถดีๆสักคัน
กูเป็นห่วงมึงนุ้ย ผู้หญิงอ่ะมึงก็ต้องดูให้ดีว่าเขาเข้ามาหวังผลประโยชน์จากมึงหรือเปล่า หน้าที่การงานมึงก็ดี เขาอาจจะมาปอกลอกมึงก็ได้ กูว่ามึงดูดีๆก่อนก็ดีนะเพื่อนมึงเพิ่งคบกันมาแค่สามเดือน มึงจะออกรถให้เลยเหรอวะ
กูก็ดูดีแล้วนี่ก็สามเดือนแล้วนะเว้ย
แล้วมึงรู้ได้ไงว่าเขานั่งรถไฟฟ้านั่งรถเมล์
เขาเล่ามาให้กูฟัง
ฮัลโหลค่ะที่รัก กำลังนั่งรอรถเมล์ไปทำงานอยู่ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะคะเดี๋ยวต้องรีบไปทำงานก่อนอ่ะ
รอนานไหมจ๊ะ
ไม่นานหรอกค่ะที่รักไปเลยดีกว่าค่ะ
กูว่าเอางี้ดีกว่าเพื่อน เดี๋ยวมึงนะ
เอางั้นเหรอ
เออ
แล้วมึงอยู่กับกูแค่สองคนทำไมมึงต้องกระซิบกระซาบวะ
เดี๋ยวคนดูได้ยิน
อ๋อ แล้วนี่วันก่อนหน้าแล้วทำไมมึงยังใส่ชุดเดิมอีกอะ
เสื้อกูมีตัวเดียว หมดแล้วสปอนเซอร์อยากเข้าก็เข้าได้นะครับ
มึงคุยกับใครวะ
คุยกับสปอนเซอร์ไงสวัสดีนะ กราบขอบพระคุณล่วงหน้าครับหรือคนดูอยากจะให้กำลังใจพวกเราก็ส่งดาวมาได้นะครับเล็กๆน้อยๆก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้ครับ
คุณเขาอีกที
แล้วเอาไงทีนี้มึงเอาไงต่อ
ว่าเดี๋ยวเขาไปคุยราคารถคันนี้ข้างในก่อนดีกว่าดูแล้วชอบอ่ะ
มึงยังจะซื้ออีกเหรอ
ไม่รู้ซื้อไม่ซื้อค่อยว่ากันอีกทีคุยราคาก่อน
อ๋อโอเคตามตามใจมึง
เฮียสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นไงบ้างดูรถชอบไหมครับ
ชอบครับ
ดูคันไหนไหมฮะ
ก็เฟอร์รี่สีฟ้าครับ
โอ้สีฟ้าเลย
ครับ
ตาถึงตาถึง
ครับ
คุณรู้ไหมรถคันนี้ สวยมาก เอาไปเลยลุย
ครับ ว่าแต่ราคาเท่าไหร่ครับ
สามสิบห้าล้าน
สามสิบห้าล้าน
อืม
ลดสักหน่อยได้ไหมครับเฮีย
มัน พันหนึ่ง
อืม พันหนึ่ง
เอาเอานิดหน่อยไม่ใช่เหรอ
เนี่ยมากกว่านี้อีกหน่อย
หมื่นหนึ่ง ลดไปเลยหมื่นหนึ่งจบลุย <laughs> ผมล้อเล่น เอาไปเลยสองแสน
นี่ เฮียจะขายเฟอร์รี่สีฟ้าคันนี้ผมในราคาสองแสนครับเฮีย
อ้าวนี่พวกคุณกวนส้นตีนเหรอกลับบ้านเลยประตูอยู่นู่น
มึงอย่าไปกวนตีนเฮียเขากูขอส่วนลดอยู่มึงนี่
<laughs> ผมขอโทษผมล้อเล่น ผมให้ส่วนลดเลยสองแสนจบไป
อ๋อก็คือลดให้ผมอีกสองแสนนะครับ
ใช่ รถคันนี้นะคุณมันขายด้วยตัวเองนะผมเนี่ยไม่อยากจะบอกนะว่าผม hard sell ผมไม่ได้ hard sell รถมันดีจริงๆแต่ว่าเอางี้ เซ็นเลยเซ็นเลยรถสวยรถดี เอาเอาไม่ต้องมองเอามือมานี่เซ็นเลยเซ็นคู่เลยมามาสองสองอะ
เดี๋ยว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 เฮียผมผมไม่ได้จะซื้อครับ
เฮียเดี๋ยวก่อนเราค่อยๆคุยรายละเอียดกันก่อนก็ได้เฮีย
ก็จะคุยรายละเอียดอะไร รถคันนี้นะสาวตึงคุณรู้ป่ะผมขับไปทองหล่อปาทิชชู่ไปครึ่งซอยกลายเป็นเมียเราหมดเลย
มึงทำอะไรของมึงเนี่ย
ก็กูจะซื้อรถไง
เอามานี่เลยรถกู เซ็นนะ
อ่ะเซ็นเสร็จยังผมเอาด้วย
เอ้า แล้วเฮียจะเซ็นไปทำไมเฮียเป็นเจ้าของเต็นท์
อยากอยากไปทองหล่อไปด้วยเผื่อได้
สรุปผมเอาคันนี้แล้วครับเฮีย สามสิบห้าล้านจ่ายสดไม่ขอลดด้วย
โอ้พลังคนรวย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อน มึงใจเย็นนี่มึงคิดดีแล้วเหรอ
คิดดีแล้วดิวะ ใครคิดดีวะซื้อเงินสดสามสิบห้าล้านมึงบ้าปะเนี่ย
มึงนี่มึงชอบขนาดนั้นเลยเหรอ
ชอบดิวะ ไม่ใช่แค่ชอบนะเว้ย เรียกว่ารักเลย
นี่มึงรักรถคันนี้ขนาดนั้นเลย
เปล่า เกี่ยวอะไรกับรถเลย
เออแล้วมึงรักอะไร
กูรักเขา กูซื้อคันนี้เผื่อเขาจะหันมาเห็นอกเห็นใจสนใจกูบ้าง
คือมึงซื้อรถคันนี้ ให้เขา
ก็ ก็ซื้อให้เขาดูง้อเขาหน่อยนึงเดี๋ยวเขาก็กลับมา
เอาที่มึงสบายใจเลยกูไปแล้ว
เอ้ามึงไปไหนอะ
ตามตามสบายกูไปแล้ว ควายแท้ควายล้วนควายไม่มีวัวปน
ไม่เป็นไรปล่อยเข้าไปอ่ะเซ็นตรงนี้เลยครับเอามือมานี่เอามือมา
อ๋อ ได้ครับได้ครับ
เซ็นมา
เซ็นตรงนี้นะครับผม
เซ็นมา
อืม
เฮ้ยไม่ใช่สิตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้นะครับ
อืม
แล้วตรงนี้ต้องเขียนชื่อเบอร์โทรอะไรป่ะครับเนี่ย
เขียนเลยอ่ะตรงนี้แหละ
ครับผม แล้วตรงนี้ต้อง Email อะไรป่ะครับ
It's all because of you, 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 yeah. I feel the way I do.
Do, do. You make my dreams come true, true. Yes, you do now. It's all because of you.